นี่มันปี 2025 แล้ว จะใช้พัดลมปกติได้ยังไง ต้องนี่เลย พัดลม Tower ไร้ใบพัด ว้าว เรียบหรูดูดี แต่ราคาแค่หลักร้อย ฟังไม่ผิดนะ นี่คือ Tower Fan ของ Yotech จะเป็นแกนหมุนเหมือนที่อยู่ในแอร์ มาพร้อมหน้าจอสัมผัส แสดงสถานะต่างๆ เปิดปิดด้วยปุ่ม Power ตรงนี้ ปรับความแรงได้ 3 ระดับ 1 คือเบาสุด 2 ก็แรงขึ้นมาหน่อย 3 คือแรงที่สุด ส่วนปุ่ม OSC คือการปรับให้ส่ายหรือไม่ส่าย ตัวนี้หมุนได้ประมาณ 60 องศา หมุนไม่เร็วมาก แต่ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไป ช่วยกระจายอากาศให้หมุนเวียนภายในห้องได้ดี และเขายังมีปุ่ม timer สำหรับตั้งเวลาการทำงานอัตโนมัติได้ด้วย ตั้งได้ตั้งแต่ 1 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมง F3 คือไม่ตั้ง เขามีให้เลือก 2 รุ่น คือแบบธรรมดาและแบบรีโมท แนะนำสำหรับพ่อบ้านต้องแบบรีโมทเท่านั้น ลดปัญหาแฟนชอบใช้ไปเปิดปิดพัดลม <laughs> เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเรา รีโมทก็คือสามารถควบคุมได้เหมือนกับที่หน้าจอทัชสกรีนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเปิด ปิด speed ตั้งให้ส่ายหรือไม่ส่าย ตั้งเวลาทุกอย่างได้ที่รีโมท ควบคุมได้ไกลประมาณ 10 เมตร และเขาก็จะแถมถ่านมาให้ในกล่องเลยไม่ต้องไปหาซื้อมาใส่ พร้อมใช้ได้เลยทันที จากที่ได้ลองใช้จริงต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นพัดลมที่ลมแรงมาก แต่มันเหมาะสำหรับใช้ระบายอากาศสำหรับห้องที่แบบอาจจะมีแอร์แล้วเอานี้มาพัดช่วยเสริมอีกแรง แต่ด้วยราคาแค่นี้แล้วได้ฟังก์ชันและดีไซน์แบบนี้ มันสวยนะ
Wow.
ถือว่าเอามาตั้งแต่งห้องยังได้เลย สนใจสินค้าในตะกร้าเลยครับ